Ford Ecosport คันนี้นะครับ ลูกค้าก็นำรถเข้ามาติดเป็นตัวของ พรม 5D พร้อมกับหุ้มเบาะนะครับ อันนี้เราลองมาดูสภาพเดิมๆกันก่อน ว่าก่อนติดตั้งนะครับเป็นยังไง ตัวของหุ้มเบาะผ้านะครับ มีข้อดีคือมันเย็น ข้อเสียของมันจริง ๆ คืออมน้ำอมฝุ่นมีกลิ่นนะครับ แล้วก็เปื้อนง่ายดูแลรักษายากนะครับ ตัวของพรมเดิมๆก็จะเป็นอย่างนี้ เดี๋ยวติดตั้งเสร็จทั้งระบบเดี๋ยวผมพามาดูอีกทีนะ ว่าเป็นยังไงครับคือเบาะเดิมๆนะครับ แล้วพอเราถอดตัวของผ้าออกหน้าตาเขาจะเป็นแบบนี้ครับ แล้วเราก็หุ้มหนังให้กลายเป็นแบบนี้ครับ อันนี้คือผ้าเดิมๆนะครับ แล้วเราก็ค่อยๆหุ้มทีละชิ้นทีละชิ้นนะครับ ทำไมเราต้องถอดผ้าออกนะครับ ในกรณีใด ๆ ก็ตามถ้าเราติดผ้าอยู่เนี่ย ความกระชับของหนังมันจะไม่ได้นะครับ เราถอดผ้าออกเหมือนหนังคู่ตัว เย็บแล้วใช้ยาวๆเลยครับ Ecosport คันนี้นะครับ ก็ติดตัวของหุ้มเบาะพร้อมตัวของพรม 5D เสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราลองมาดูงานกันนะครับ ว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับ จะสังเกตได้ว่าลูกค้าเลือกเป็นสีดำด้ายแดง สวยขึ้นเยอะมากๆ แล้วก็รัดรูปตัวของตัวเบาะได้ดีมากๆครับ อันนี้คือคู่หน้านะครับ แล้วก็ด้านหลังของคู่หน้าก็จะประมาณนี้ครับ มีกระเป๋านะครับ ใส่ได้เสร็จเรียบร้อยเลย อันนี้เป็นหนัง PVC เต็มรูปแบบนะครับ ก็คือตัดตรงรุ่นหนัง PVC นะครับ ข้างหลังตัวนี้ นี่สวยๆนะครับ หลายๆ คนมักถามว่า Airbag สามารถใช้งานได้ปกติไหมตอบได้เลยนะครับ ว่าใช้งานได้ปกตินะครับ ตัวนี้นะครับ เวลาเราเปิดมาข้างหลังก็เหมือนเดิมเลยนะครับ แบบนี้เลย ไม่ว่าจะเป็น belt ระบบต่างๆ ของคู่ตัวรถ อย่างเช่นพวกเซ็นเซอร์นั่งแล้วนะครับ หรือเซ็นเซอร์ belt นะครับ สามารถใช้งานได้ปกติเลย belt เราก็เว้าไว้ให้เสร็จเรียบร้อยเลยนะครับ แบบนี้เลย นุ่มมากๆ แล้วก็นั่งได้สบายขึ้นเยอะนะครับ เปลี่ยนจากหุ้มเบาะผ้าข้อดีของมันคือ เวลาเราเปลี่ยนไปแล้วเนี่ย ไม่ต้องกลัวเปื้อนนะ เอาผ้าเช็ดเลยนะครับ รวมไปถึงถ้าเจอน้ำนะครับ ก็ อาจจะทิ้งได้ในระยะเวลาหนึ่งแต่แนะนำให้เช็ดหลังจากที่น้ำหกนะครับ ตัวของพรม 5D จะเป็นยังไงบ้าง ตัวนี้เป็นสีดำด้ายแดงครับ ออกมาสีสดและสวยมากๆ ข้อดีของพรม 5D ของ QJ หรือตัวที่ดีๆนะครับ เวลาเรากดลงไปแล้วเนื้อต้องแน่นคืนตัวได้ดีนะครับ แล้วก็หนังเนี่ยต้องจับแล้วรู้ได้เลยว่าเป็นของดีนะครับ ตัวของข้างหลังนะครับ จะเป็นกำมะหยี่นะครับ แล้วก็เป็นตัวของกิ๊บล็อกแบบนี้ ถ้าไม่มีกิ๊บล็อกอะครับ บางรุ่นมันไม่มีนะ มันทำให้เลื่อนแล้วไปขัดคันเร่งอันตรายนะ อันนี้แนะนำนะครับว่าให้เอารุ่นที่มีกิ๊บล็อกนะครับ ภายในนะครับ เน้นดำตัดแดงแบบเต็มระบบแบบนี้เลย สวยๆนะครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณที่รับชมครับ